สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานานะครับมาขัน กวดน็อตล้อนะครับสำหรับล้อที่เป็นล้อแท้นะครับว่า ผมมีวิธีขันอย่างไรนะครับ พอดีมีนานา เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านเลยนะครับสอบถามผมเข้ามาว่า วิธีการขันน็อตล้อแท้ของผมเนี่ย ทำอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วก็ มีวิธีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับหากนานา เอฟ ซี จะทำตามผมนะครับ หลักการผมง่ายมากนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับผมจะใช้ประแจปอดตัวนี้นะครับ อ่าตั้งค่าขันไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตร นะครับและก็หลักการของผมก็คือผมจะขันเป็นแบบ ดาว นะครับและก็ หลักการของผมคือผมจะขันน็อตกันขโมยเป็นตัวสุดท้ายนะครับนี่ก็คือน็อตกันขโมย นะครับและก็น็อตกันขโมยของผมจะตั้งไว้ที่ตัวนี้ โลโก้ของ ล้อแท้ของผมนะครับประมาณนี้ก็จะมีเนี่ยนะครับเป็นตัวน็อต เอ่อไม่ใช่สิเป็นตัวเอาไว้ขันตัวน็อตกันขโมยนะครับ ตัวนี้อ่ะก็ใส่เข้าไปนะครับ หลักการของผมก็ง่ายมากนะครับนานาดูตามผมไปก่อนนะนะครับ นี่คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า และก็สุดท้ายก็คือน็อตกันขโมยตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวนานาไปดูของจริงกันเลยนะครับ ประมาณนี้ครับนานาทุกท่านนี่ก็คือ อ่า เทคนิคนะครับหรือว่าวิธีการขันน็อตล้อแท้ของผมนะครับก็จะมีประมาณนี้ เนาะนะครับ โอเคนะครับก็ หวังว่านะครับน่าจะมีประโยชน์กับนานา เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ สำหรับทริคเล็กๆท้ายคลิปนะครับสำหรับการขันกรวดน็อตล้อของผมนะครับ การขันกรวดแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยที่นานาได้เห็นไปเนี่ยผมจะยกล้อลอยขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ไม้นะครับในการขัดเอาไว้นะครับเพื่อที่จะกวดล้อนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะปล่อยล้อนะครับลงไปที่พื้นเลยนะครับเพื่อให้รับน้ำหนักรถเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับแล้วจากนั้นจะขันกรวดแบบเดิมอีกหนึ่งรอบนะครับนี่คือทริคเล็กๆของผมนะครับนานาทุกท่าน